สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ จริงๆเป็นเรื่องของ ข่าวดีในช่วง แปด วันนี้นะจากวันที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อ เค้กอาจจะไม่เอาการ์ดให้เลือก แต่จะให้คุณเลือกจาก time stamp ที่เค้กพูดที่เค้กพูดว่าที่เค้กเอาใส่ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะ เป็นรายละเอียดใต้คลิปอะค่ะ เข้าไปกดดูได้ ก็ มันจะต้องเป็นข่าวดีแปดเรื่อง เดี๋ยวเค้กจะสับไพ่ก่อน แล้วก็ มันจะไม่มีคำใบ้อะไรเลย ดังนั้นเวลาที่คุณสะดุดตาตัวเลขของ ไพ่กองไหนอะคำทำนายกองไหนให้คุณกดฟังกองนั้น แล้วก็ลองดูว่ามันคือข่าวดีของคุณไหม แต่ว่า เค้กก็มองว่าถ้าคุณ สายตาดึงดูดไพ่กองนั้นน่ะ แล้วก็ แล้วก็ได้ไปฟังไพ่กองนั้น มันก็น่าจะเป็นข่าวดีของคุณคิดออกปะ แต่จะไม่มีคำใบ้นะ ขออนุญาตเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือก ข่าวดีกองที่หนึ่ง อันนี้คือข่าวดีของตัวคุณเลยนะคะ ให้ใช้ไพ่ทาโร่ใบเดียวในการทำนาย นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ข่าวดีของคุณเนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตา จากที่ มีอะไรที่ติดขัด หรือไม่สมดังปรารถนาหรือใดๆอ่ะ มันก็จะถูกเปลี่ยน ไปเป็นสมหวัง เปลี่ยนดวงชะตาเป็นดี พลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งเค้กไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเจอเรื่องอะไรอยู่ แต่ว่าเรื่องนั้นนะที่มันหนักที่สุดเลยอะไรเงี้ย มันจะถูกแก้ไขและเปลี่ยนให้เป็นดีภายใน แปด วันนี้ นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เลือกการ์ดใบนี้นะ เออ ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สอง กองที่สองข่าวดีของคุณนะคะ หากคุณมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือว่างานนะคะ แต่เน้นไปที่เรื่องของเงินนะเหมือนเงินขาดมือเงินใช้ไม่พอ ไม่มีเงินใช้หนี้ ไม่มีเงินพอที่จะเอาไปดาวน์รถดาวน์บ้านหรืออะไรสักอย่างนึงอะ ไม่มีเงินพอที่จะซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรสักอย่างนึง จะมีคนหยิบยื่น มือเข้ามาช่วย แล้วเงินที่ได้จะเป็นเงินก้อนเล็ก มันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่แต่เป็นเงินก้อนเล็ก แต่ว่าถ้าส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอยู่เรื่องของงานนะคะ เรื่องของแบบ ตกงานหางานอย่างเงี้ยจะได้งาน มีคนมอบงานให้ แนะนำให้ไปสัมภาษณ์ หรือมีคนแบบ ดึงกลับไปทำงานด้วย แบบเอ้ยน้องลาออกให้น้องกลับมาทำงานกับพี่มาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าใครคาดหวังเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเลยภายใน แปด วันนี้ แต่มันจะมีการคุยทำข้อตกลงทาบทามเพื่อให้ ได้ขยับเรื่องของตำแหน่งในอนาคต นะคะ ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สาม ข่าวดีสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่สาม กองที่สามนะคะ มีการ มองเป็นสองแบบ แบบแรกคือมีการกลับมาของคนเก่าๆ มาขอคืนดี ขอโอกาส ขอแก้ไข ขอแก้ตัว กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่แล้วอะจะมีการ ขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือขอเป็นแฟน ขอเข้ามาดูแล ขอเจอบ่อยกว่านี้ได้ไหม เรามาเดทกันไหม ไปกินข้าวกันไหม อะไรเงี้ย มันจะเป็นเรื่องข่าวข่าวดีของของของเรื่องนี้ นะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนกันอยู่แล้วอ่ะ มีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือแฟนจะมีของขวัญมาให้ เป็นของแทนใจ หรือเป็นอะไรที่เขารู้ว่าให้แล้วคุณจะมีความสุขยิ้มได้ แฮปปี้ อะไรเงี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่สี่ กองที่สี่นะคะ ข่าวดีของคุณจะเป็นเรื่อง เอ่อ เปลี่ยนสถานะ นะคะ เดี๋ยวลองฟังก่อนนะ อย่างแรกคือเปลี่ยนสถานะจากคนโสดเป็นมีแฟน จากมีแฟนเป็นคู่หมั้น จากคู่หมั้นก็แต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรเกี่ยวข้องกับที่อยู่ การย้ายที่อยู่ การทำอะไรที่มันเป็น มีอะไรเกี่ยวข้องกับ สินทรัพย์อะที่ดินอะไรอย่างเงี้ย หรือการจดทะเบียนสมรส หรือการ ไปจดเป็นเจ้าของเซ็นโอนที่ดินอะไรประมาณเนี้ย เป็น เป็นแบบซื้อคอนโดได้ ขายคอนโดได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เป็นอะไรเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ทรัพย์สิน เป็นข่าวดีนะ เออ ประมาณนี้ บางคนได้จดทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ บางคนได้มรดกจากที่บ้านครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ประมาณนี้ ไปต่อกับข่าวดีกองที่ห้า หรือเพื่อนที่เลือกกองที่ห้านะคะ ข่าวดีของคุณคือคุณจะได้ปลดปล่อยจาก สิ่งที่คุณกังวลทุกข์ใจหนักอึ้งอยู่ตอนนี้ แค่ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณมีเรื่องทุกข์ใจอะไร แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวดีคือ มันเป็นประโยคเนี่ย คุณจะได้ไปสมใจอยาก คุณจะได้ทำสมใจอยาก คุณจะ มันไม่ใช่แบบ เอ้ย เธอจะสมปรารถนา มันไม่ใช่ฟีลนี้เว้ย แต่มันเป็นความรู้สึกแบบ เธอจะได้ทำสมใจอยาก เธออยากทำใช่ไหม เธออยากไปใช่ไหม เธอจะได้ทำสมใจอยาก ประมาณเนี้ยค่ะ แค่ไม่รู้มันเป็นข่าวดีไหม แต่ว่า มันเป็นแบบ จะได้ไปสมใจอยาก จะได้ทำ จะได้ทำสมใจอยาก ประมาณเนี้ย เออ อันนี้เป็น เป็นข่าวดีนะ ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่หกนะคะ กองที่หกเนี่ย ข่าวดีของคุณคือ คุณจะ ละทิ้งตัด move on หรือได้ย้ายจริงๆ มันเป็นคำนี้ คือคุณอาจจะได้ move on จากความรักเก่าๆ move on จากความเจ็บปวด เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายอะไรประมาณเนี้ย หรือได้ย้ายคือแบบอยากย้ายแผนกมานานแล้วสุดท้ายก็โอเคเนี่ยได้ย้ายแหละ จะได้ย้ายแผนกในที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นประโยคนี้ข่าวดีเรื่องของการตัดได้จริง move on ได้สักที ได้ย้ายสักทีประมาณเนี้ยค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่เจ็ดนะคะ กองที่เจ็ดเนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องของถ้าคุณผิดหวังเรื่องของความรักมาตลอด คุณจะหายเจ็บปวด หายผิดหวัง หายจากโรคที่เกี่ยวกับจิตใจ โรคซึมเศร้า โรคหัวใจ โรคแบบ โรคอกหัก อะไรอย่างเงี้ย คุณคุณจะหายจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ สำหรับบางคนนะ ไม่ทุกคน คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาดามใจ เข้ามาคุยใหม่ มาดามหัวใจคุณ อะไรประมาณนี้ ไม่ให้เจ็บปวดอีกต่อไป อืม สุดท้ายกองที่แปดนะคะ ข่าวดีของคุณแค่ขอแบ่งเป็นสองแบบสองเรื่อง เรื่องแรกนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่มีชื่อเรียก อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ หรือเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นกิ๊กเป็นใดๆก็ตาม คุณจะถูกดึงออกมาจากความสัมพันธ์นั้น อาจจะจบไปเลย หรือ เขาตัดสินใจเลือกคุณเป็นตัวจริง แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบเปิดเผย ไม่เป็นความลับ ไม่ซับซ้อน ไม่ complicated อีกต่อไป อะไรเงี้ย นี่แบบแรก แบบที่สอง ข่าวดีของคุณคือถ้าคุณเคยไปดูดวง อะไรไว้ แล้วมันเป็นคำทำนายที่แบบ แค่ขอใช้คำว่าคำทำนายเชิงลบ อ่ะ ภายในช่วงแปดวันนี้ค่ะ หนึ่งในคำทำนายนั้น จะถูกกลับให้เป็นบวก งงปะ สมมตินะว่าคุณไปดูดวงกับใครมาไม่รู้ แล้วเขาทำนายว่า คุณจะยังไม่ได้งานภายในเดือนนี้ อ่ะ แต่ทีเนี้ย พอคุณมาเลือกกองนี้แล้วเคกำลังอ่าน energy คุณตอนนี้ใช่ปะ มันมีอะไรบางอย่างเหมือนมาช่วยมาพลิกชะตาชีวิตอะไรเงี้ย ก็ทำให้ตัวคุณอ่ะจากที่จะไม่ได้งานภายในเดือนนี้อยู่ดีมีคนติดต่อมาว่าเออ เนี่ยตำแหน่งมันว่างพอดีนะให้เข้ามาเซ็นสัญญาคุณก็ได้งาน ประมาณนี้ค่ะ มันจะดวงชะตาพลิกอะเออ ประมาณนี้ภายในช่วงแปดวันนี้เนาะ ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย